วัสดีทุกท่านนะครับ
ไม่ให้เลย
วันนี้มาตาม
เหมาหมดเลย
แกก็ดึงเอาเลยวันนี้
เลขน้อง
มีเท่าไหร่
จันยาสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ดึงหมดเลย
ครับ
เห็น
สวัสดีค่ะอาจารย์ยา
เห็นว่าเลขน้องอะไรนะเข้าทุกงวด
ครับสวัสดีครับ น้องน้องแอฟแอฟครับ
น้องแอฟแอฟ
ครับ
น้องแอฟสวัสดีครับน้องแอฟสวัสดีครับสวัสดีทางนี้หน่อยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าลูกเออสวัสดีจ้าเห็น
สวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องกี่งวดแล้วนี่
ไหม
จังเลยเก่ง กี่งวดแล้วคะสามงวด
สาม
สามงวดแล้ว น้องฝันบ่โอ้ตลอดตีเลย
บอกเลยเลย
ไม่รู้ฝันฝันว่ามันบอก
น้องบอกเลยเหรอ
บอกเลยบ่
เนาะ
บอกเลยบ่
บอก
นี่งวดที่ที่สี่บ่
งวดที่สี่ครับงวดที่สี่
งวดนี้น้องได้ตัวไหนนะ
เก้าห้า
เก้าห้าแมนบ่โอ้ชัดมาก
เด็กครับ
น้องดังๆหน่อยสิเก้าห้า
งวดที่สี่งวดที่สี่เอาไปยืน
เก้าห้า
เก้าห้า
ไปยืนไปยืนกับตาไปยืนกับตาเออไปยืนกับตาเออ
อายืนตาใกล้ๆหน่อยเออยืนเออใกล้ๆตาหน่อยปลอดภัย
ยืนกับตา
ตานี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่
ร้านไปเอาไปเอาเอง
ดึงมีเท่าไหร่เกลี้ยง
ร้าน
ร้านดึงเอาเองใช่ไหมคะ
แผง ของเกลี้ยงแผงเลย
ดึงเอาเอง
ครับ
เขาให้ยังไง อาจารย์ยาเลขที่เพิ่นให้ทุกสามงวดแล้วนี่
ไหนก็แบบนั้นแหละก็บอกเขาก็ก็บอกว่างวดนี้ได้เลขอะไรแต่ที่จะออกแกก็บอก
งวดแรกก็บอกเลยนะ
กดที่แล้วก็บอกเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับบอกเจ็ดห้าแล้วก็บอกแปดเก้า
แปดเก้า
ครับ
และงวดนี้ล่ะ
บอกหน่อย
เก้าห้า
เก้าห้าเราก็บอกเก้าห้างวดนี้โอ้โห
บอกเคยบอกง่ายๆ
บอกเคยบอกง่ายๆนั่นนี่
บอกทีไรออกทุกที
บอกทีไรออกตลอดเลยครับ
เออร้านร้านตาจัน
ยัง
เขาบอกอะไรนะไม่จำ
เก้า
อะไร
เก้าห้าล้านล้าน
ร้านตาจัน
ล้านตะจัน
อันจัน
เลน
เลนเลนตะเลนตะ
เป็นเหรียญบอก
ครับ
จันอ๋อ
เออเหรียญตาจันเหรียญตาจันหลักกิโลให้โชค
อืมเลนตะจัน
ครับโชคเหรียญตาจัน
เอออย่ากัด เดี๋ยวเข้าท้อง
เรียนอยู่ปไหนแล้วนะหนูเรียนอยู่ปไหนแล้ว
เอาออก
อนุบาลสอง
เรียนอนุบาล
อ๋ออนุบาลสอง
อนุบาลสองกี่ขวบฮะอนุบาลสอง
อนุบาลสอง
สี่ขวบ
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 อ๋อ
สี่ขวบ
สอง
นึกว่าอยู่ปสอง
อนุบาลสองโตเร็วนะโตมากโตแล้วนี่
สี่ขวบสี่
สี่ขวบ
สี่ขวบนะครับ
ขวบนะคะท่านผู้ชม
ครูไหนสอนคะ
ครูฟู
ครูภู
ครูบู
ครูปู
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 ปู
ปูปู
ครูปูสอนครูปูอย่าถามเลข FF เด้อครูปูเด้อ
น้องเอฟใช่ไหมเนี่ย
น้องแอฟแอฟ
น้องแอป
น้องเอฟเอฟ
น้องแอฟแอฟ
FF
แอฟแอฟบอกเก่าหา
เก้าห้ารู้ชอบอย่างไหนเก้าห้าได้ยังไงฝันบ่
เมื่อนั้นมันเลิกเรียนมา
เลขใครบอก
ใครบอกหนู
ใครบอกน้องเลข
บอก ก็ถามว่าแอ๊ะเลข
พูดเอง
ออกอะไร
หรือใครบอก
นาไปถาม
เลขใครบอกมาเนาะตาจันมาบอกว่า
ใครบอกเลย
งวดงวดก่อนที่จะออกเจ็ด
อย่าพูดเอง พูดเองเลยบอก
นาก็ถามแอ๊ะแอ๊ะ
ใครบอกให้เลขหนู
ใครบอก
งวดงวดที่แล้ว
งวดบอกงวด
งวดก่อน
มีไหม
ออกที่ว่าออก
อยู่ๆเขาบอกเองหมดแต่ยา
บอกเอง
ไม่ต้อง
ถามถามก็บอกเลย
ทำแค่ครั้งเดียว
ครับถามครั้งเดียวบอก
อืม
เหมือนเหมือนแปดเก้าเขาก็บอกแปดเก้า
เจ็ดห้าแล้วก็แปดเก้าเลยใช่ไหมนี่
ครับแปดเก้าก่อนนั้นก็ถูกอยู่
ก็บอกขึ้นเลยครับ
แม่นบอก
ก่อนนั้น
บอกตัวเรียกขึ้นเลยบอก
คือในงวดนี้ที่สี่แล้ว
แม่นแม่นผู้ใด
งวดที่สี่
ผู้ใดถาม บอกแล้วทำไมไม่จำทำไมต้อง
ถูกมาแล้วสามงวด
ครับ
ถามเยอะ
ครั้งนี้งวดที่สี่นะคะ
งวดที่สี่
ๆว่าตา
งวดที่สี่แล้ว
ครับ
บอกแล้วทำไมไม่จ
เก้าห้า
น้องน้องแอฟแอฟ
ำว่าทำไมต้อง
น้องแอฟแอฟ
ถามเยอะ
นะคะ
แต่
ๆแกว่าแกว่าตาแดง
เป็นเนาะ
งวดที่สี่เข้า
จ้ะ
ทำไมต้อง
งวดที่สี่
งวดที่สี่
ชอบไหม
แม่นบอก
ถามเยอะ
เข้างวดที่สี่
น้องเอฟชอบไหมเก้าห้าชอบไหม
โอ้งวดที่สี่แล้วจ้างวดที่สี่นะคะ
วันนี้เพิ่นบอกมือวันที่เท่าไหร่
เก้าห้าเพิ่นบอกเก้าห้านะ
ไหน
บอก
ไหน ไหนให้ดู
ไอ้เลขที่
เมื่อวาน
บอกแต่
ชอบน้อง
บอกเมื่อก่อนบอก
ให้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 
ถาม
บอก
ตัวนี้
ตายา
ตั้งแต่ปูน
ตัวนี้ใช่ไหม
บอกตั้งแต่เลขออกแล้ว
นี
ลอง
แมล่งบอกเลย
ค่ะท่านผู้ชมนี่
บอกบอกกัน
แป้ออก
นี่
ตายา
แล้ว
เก้าห้าตัวนี้นะคะ
ครับแมลงออกเลย บอกเลย
เห็นไหมคะ
ไหนได้เลขไหนไหนมาให้แม่แมวดูสิลูก
วิ่งบอกเลยบ่แลนบอกเลยบ่
อ๋อให้แม่แมวดู
บอ
โชว์โชว์
นะ
ถาม
โชว์
โชว์ให้แม่แมวดูหน่อยนี่ไงเลขน้องแอฟ
จะบอกถามถามก็บอกเลย
ถามบ่บอก
แอฟ
นี่
ครับ ถามก็บอกเลย
เลขน้องแอฟแอฟนะคะ
เก้าห้า เลขน้องแอฟแอฟให้แม่
มันทุกครั้งแหละ
นะคะเก้าห้าเออข้างหน้าก็เก้าห้าข้างหลังก็เก้าห้านะคะท่านผู้ชม
แมวดู เขาเขาได้มาจากไหนเนาะเด็กหน่อย เขาฝันบอก
อ่าเก้าห้าบ่
ใช่เก้าห้าเก้าห้าเลยค่ะ
ไม่รู้
อาจจะมีอย่างซื้อให้เขาเบาเนาะ
โอ้ซื้อมาหลายใบเลย
เราซื้อเลยต้นเก้า
เออซื้อหลายใบ
แม่นแหละ ยังซื้อ
ซื้อไว้หลายใบ
อาจจะมีแนวซื้อให้เขาบอกเขาเบา
เก้าห้า
ครับ
ในมันจะรู้ว่าเก้าห้าเป็นแบบใดมันยังไม่เห็นเอาเก้าห้า
อาจารย์ยา เขียนเขียนเลขที่น้องบอกเมื่อกี้นี้ให้หน่อยนะ
บ่
เขียนหนังสือก็ไม่เป็นนะยังรู้ว่าเก้าห้า
ตัวนี้
ไหนไหนแอปแอป
คืออะไร
เขียนหนังสือยังเป็นบ่
ตัว ตัวเลขคืออะไรเก้า
แอปแอป
อ่ะเขียนเลยอาจารย์ยา
เขียนไม่เป็นแล้ว
แอปแอป
เขียนเป็นไหมอ่าเขียนเท่านั้นตื้อ
เอาเลขที่น้องแอปบอกให้น้อง
แต่บอกได้นะครับ
นี่เขียนตรงนี้
ให้น้องแอปเขียนสิ
เขียนเป็นไหม
ได้ไหม
เออเขียนได้
เขียนเป็นไหมเบิ้ง
ขึ้นเขียนเลย
นอนแล้ว
เอาเขียนเลย
มา
บ่เขียนบ่เขียน
มา
บ่เขียนบ่เขียน
อาจารย์ยาเขียนอะไรก็บอกอะไร
อาจารย์ยาเขียนนะ
อาจารย์ยาตัวใหญ่ๆรถใหญ่ๆกว่านั้นอีกหรือบ่เนี่ย
บน
อ่ะ
นี่ยัง
ตัวใหญ่ๆรถโอ้เนาะเขียนตัว
ล่าง
เลขน้องแอปเนาะ
น้อง
น้องแอฟแอฟ
น้องแอป
หลาน
ร้านตายานะครับร้านตะตะจัน
แอปขวบแล้วอ้อเลนบอก
เลน
หลานตายาเหลนตาจัน
เลน
หลาน
ร้านตา
อ๋อหลาน
ตายาเลนตา
ยาเลน
ตายาเลนตาจัน
จัน
หลานตายาเหรียญตาจัน
ตัวนี้บ่
ครับ
หนึ่งเก้า
บน
อ่ะ
ห้า
อ่ะ
บนบนนี่คือเลขตายาใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่ เลขน้องเอฟเอฟ
น้องแอฟแอฟ
น้องแอฟแอฟ
ครับ
ห้าแปดเจ็ดป่ะ
ห้าแปดเจ็ด
บนห้า
โอ้สามสามแปดเจ็ด
โอ
เอา
้
สาม
อะ
สาม
สาม
เดี๋ยว
แปด
แปดเจ็ด
ตาเขาดูหน่อยลอตเตอรี่หน่อยสิ
สามสามสามแปดเจ็ดสาม
สามแปด
น้องแอป
แปดเจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวตาเขาดูลอตเตอรี่หน่อยสิ
เขียนไม่ก็ได้หรอกค่ะ
โอ้ซื้อไปหลายใบเลยนี่
มันสยุแล้วเนาะ
อืม
จ้า
ไม่ใช่อยู่ทำไม
เก้าห้านะครับ FC เด้อ
เขียนไทยๆนั่นแหละ
เราซื้อไว้แล้วเด้อนี่ โอ้เก้าห้า
สามแปดเจ็ด
อันนี้หก
ครับ
เก้าห้าอ่ะ
แต่เอฟเอฟแต่เอฟเอฟนี่มันใจแห้งคือเก่าหา
บน ก็หา
F F เก้าห้านะซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
บอกเพิ่นบอกมั่นใจบอก
เพิ่
ครับ
เต็มเลยนี่
นบอกว่ามัน
เก้าห้า
มั่นใจด้วยนี่
เพิ่นบ่เพิ่นว่าบอกบอกตัวใดก็มีแต่เก่าหาเก่าหา
โอ้แสดงว่าเพิ่นมั่นใจเนาะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวสิถามอีกให้ให้ฟังเด้อ
จ้ะ
แอฟแอฟมานี่แอฟแอฟ
เพราะว่าบ่ทันพอดี
นี่มันมีคนมีคนไม่ทันด้วย
อืม
มีคนไม่ทันมีคนไม่ทันเอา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 อันนี้อันนี้อันนี้
เสียงดังๆเลยเอา เสียงดังๆเลยเลขอะไรออกเลยนะ
นี่ มีคนไม่ทันเอาแอฟแอฟพูดให้ชัดๆสิลูกเลขจะออกอะไร งวดประจำวันที่ 17 เดือนมกราคมนี้
บอกอะไรลูก
ออกอะไรคะอ่านชัดไหม
โอ้ชัดเจนเลยแบบ
ชัดเจน
เก้าห้ามาทางนี้ด้วยมาทางนี้ด้วยอ่ะ
ดังกว่านี้นิดนึงดังกว่านี้นิดนึงลูก
เอาเอาอีกลูก เอาดังๆลูกละ
เสียงดัง
ดังๆเลย ดังๆ
โอ้โห
ๆ โอ
ชัด้เจน
อ่ะทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยอ่ะไล่กล้องอ่ะ
ชัดเจนเอาจากนู่นด้วยจากนู่นด้วย
นี่ตรงจอตรงนี้
ตรงนี้ตรงจออ่ะเลขออกจออะไรนะ
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับ
เลขจะออกงวดวันที่ 17 มกราคม เลขที่จะออกอะไรนะ
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับ
ชัดมากเลย
ชัดเจน
ชัดมาก
ถึงมาจากงวดแบบ
ชัดเจน
นะคะท่านผู้ชม
งวดนี้งวดที่สี่เนาะ
นะครับ
งวดเข้างวด
งวด
ที่สี่
งวด
ที่สี่
ที่สี่นะคะ
ที่สี่
ที่สี่
บอบอมีผาดเลยเลยบอมีกลับเลยมีแต่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
ว่า
แมน
ให้บ่หลายตัว
บ่ต้องกลับเลยบ่
ไอ้ตัวเดียวเป๊ะเลยตัวเดียว
พร้อมนะ
ตัวเดียวเลยเนี่ย
เออตัวเดียวเลย
โอ้จักมันออกก่อน
เขาเอื่นอีหยังไงหลาน
ไหน โง่อยู่บ่
เหลนบ่
หูใส่
เหรียญ
ใส่ลอตเตอรี่พ่น
เหลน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 ตะเหลนตะ
ไหนลอตเตอรี่หาย
ลอตเตอรี่หายไปไหน
จันเหลนตะจัน
กัน
เหลนตะจันนะครับคุณผู้ชม
อ่ะนู่นอยู่ใต้
งวดที่สี่
หูจนมันไปดึงเอาซะแล้ว
งวดที่สี่
เดี๋ยวเอามา
นี่
ใกล้ๆเลย
อันนี้ไปดึงเอาเองใช่ไหมคะ
สี่
ดึงเอาเอง
ดึงเอาเองเลยเมื่อกี้ดึงเอา
ครับ
ดึงลอตเตอรี่
เองเลยตอนนี้
นี่นะใส่เบิ่งกันหน่อยจ้ะ
นั่น
ลอตเตอรี่เพิ่นดึงเอาเองเลยตอนนี้
ดึงลอตเตอรี่มาเบิดเลยนี่
ขึ้น
ดึงเอาเองเลย
นี่ FC เลยทุกคนทุกท่านเลยครับเลข
สองใบ
ว่ามีใครบอกว่าไปดึงเอาเองเลยบ่
น้องแอปนะครับ
บ่
อืมชอบมากเลยวันนี้น้องแอปอืมชอบเราชอบมากเลยลอตเตอรี่จนดึงเอามาหมดเลยนี่อืม
ไหนอะ
ตัวอย่าง
ปกติ
หนึ่ง
ปกติน้องไม่เคยพูดนะ
ได้อยู่
หันมามีบ้างตัวอย่างเอา
งาม
อืม
หันใส่กันหนึ่งสอง
FC
หนึ่งสอง
จันยา
โอ้เลข
ทางนี้มันแน่
ปกติ
เลขสวยเลขสวย
ปกติน้องก็ไม่เคยพูดมาบอกเลยบอกเออไม่เคยพูด
เลข
อ่ะเห็นไหม
ออกสื่อเลยใช่ไหมนี่เป็นครั้งแรกบ่นี่
เก้าห้านะคะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
น้องแอบแอบ
ครั้งแรกที่ถ่ายออกสื่อ
ที่ออก
ดึงลอตเตอรี่ไว้
ครับ สี่
อืม
บังไหม
ครั้งแรกที่น้องบอกนะน้องเอฟน้องเอฟเอฟ
น้องแอบแอบ
เอฟเอฟเนาะ
น้องเอฟเอฟ
เอาชื่อยังไงดีน้องเอฟเอฟใช่ไหม
น้องเอฟเอฟ
น้องเอฟเอฟอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสิเออจ้าโอ้
ใช่เลยอาจารย์ยา
โอ้อันนี้งามแต่เนาะ
สวยมาก สวัสดีงามเนาะนี่
เก้าห้า
คอย
ถอนสายบัวอีก
น้องถูกเลขเด้อ
น
อืมอืม
ี่นะคะ สรุปน้อง
อืมของจริงๆ
ของน้องแอปแอปนะคะอ่าเข้างวดที่สี่นะคะตรงนี้
อ่ะรักกันก่อน
เข้างวดที่สี่สิบเจ็ดมกราคม
เจ็ดมกรา
เอออ่ะมานี่มานี่
สอง หกเจ็ด
เอาหัวกระไดตามงวดแรกเลยเนาะ
สี่งวดซ้อนนะครับ
สามแปดเจ็ดเก้าห้าเด้อค่ะนี่ค่ะ
เพิ่ง อ่ะ
ร้านตาจันร้านตาเซ่ด้วยค่ะ
เห็นตยาพูดว่าน้องให้เลขแม่นมากเลยเพิ่งมาถ่ายทำนะครับ
รอสัมภาษณ์รอถาม
เขา
ครั้งนี้นะครับ
เขาบตอบยังไงเลยนี่มือนี้จะได้จังอารมณ์ดีจะจะตอบ
โอ้
ตาก็เบิ่งตาประ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดเลย
ตาประวัติก็มารอถามขนาด
บ่บอก
โอ้ไม่มีก็ไม่บอกเลย
เราถามบ่บ่ปาก
ไม่ปากเลยบ่
บ่ไม่ปากเลยบ่
ไม่
นี่ละพึ่งพึ่งพึ่งบอกละมื้อนี้
ไผถามกับบ่ปาก
บ่
บอพากันรอถามเราก็ปาก
เมื่อนี้เพิ่นจังใดเพิ่นจะให้
มื้อนี้มื้อนี้อารมณ์ดี
บ่ มื้อนี้
อารมณ์ดี
โอเค
บ่ฮู้
มื้อนี้บ่
หลายช่องพร้อมมื้อนี้เนาะ
น่าชม
ในช่องพร้อม
อืม
อ๋อเป็นตอบอารมณ์ดีเด้อเนี่ย
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีด้วยนี่
เขาบอกว่า วันนี้เขาจะให้พ่อเขารวยด้วยเขาบอก ใช่ไหมลูก นี่เห็นไหม
อืม
อืม
พ่อรวยด้วย
วัน
ไปให้พ่อ
ให้ถูกทุกคนเลย
นั้นเดินเดินเข้าบ้านไป ตึง ถูกเลขไหม หนูบอกเขาถูกว่า
ว่า
แปดเก้าหมดเลย
อ๋อ
เอิ้น
ซื้อเลย
เอิ้นร้านเอิ้นเติ้งบ่
อ่ะ
ครับ
จันยาเดี๋ยวขอสรุปนิดหนึ่งก่อนจบนะครับอ่ะเดี๋ยว FC นะครับเลขน้อง
เอิ้นเติ้ง
FF นะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ดูใครชอบก็จัดนะครับ
เออ
ตัวเดียวนะ 95 ตัวเดียวนะครับ
บอกเขาถูกว่า
สาธุอาล้ำลากันไปนะครับเฮงเฮงรวยๆสาธุขอให้โชคดีเด้อ
หัวเอาเนี่ยเติ้ง
FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ยาย
สวัสดีครับผม
บอกเขาเจ้า
ยายเพิ่นก็บ่ซื้อ
บอก
ดึงให้เพิ่น
นี่น้องได้ตัวไหนนะเก้าห้าแมนบอโอ้ชัดมาก
นะครับ
น้องดัง
จังเลยเก่ง กี่งวดแล้วคะสามงวด
สามงวดแล้ว น้องฟันบ่โอ้ตลอดตีเลย
น้องบอกเลยเหรอ
บอกเลยบ่บอกเลยบ่นี่งวดที่ที่สี่บ่
งวดที่สี่ครับงวดที่สี่
งวด